你好ค่ะทุกคนวันนี้ Bossbaess จะพาทุกคนไปกินร้านมิชลิน two star ที่ถูกที่สุดในเซี่ยงไฮ้นะคะ ร้านนี้ชื่อ Canton Number Eight นั่นเองได้มิชลินตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ทางเรานะคะก็คือให้ทางโรงแรมจองให้แล้วก็แล้วก็รีบบึ่งรถมาเลยทุกคนปรากฏได้โต๊ะนั่นเองดีใจมากนะคะ มาดูเมนูกันสิ่งแรกที่เราสั่งก็คือหมูแดงนะฮะจะบอกว่าหมูแดงที่นี่คือเลิศ อร่อยมากทุกคนกัดไม่หยุดกัดไม่หยุดเออลืมบอกทุกคนว่าร้านนี้เขาเป็น Cantonese Chinese food นะทุกคนก็คือเป็นร้านอาหารจีนแบบ authentic มีติ่มซำด้วยนะมาลองเปิ้งเข้าไปในปากอีกแล้ว เอ้ยอันนี้ก็เป็นในส่วนของฮะเก๋ากุ้งนะคะแล้วก็ขนมจีบใดๆก็คือรสหมอมาคนอ้วนนะเนาะมันก็ต้องสั่งหมูกรอบทุกคนจิ้มมัสตาร์ดนะคะ เปิ้งเข้าไปในปากเคี้ยวกรุบกรอบมากหนังอร่อยสุดๆ ไปกันต่อนี่โซะอุ๊ย อันนี้คืออะไรวะจำไม่ได้วะไม่รู้ว่าอ๋อ มันคือปอเปี๊ยะทุกคนอร่อยมาก และเมนูนี้คือต้องสั่งทุกครั้งที่ไปร้านอาหารจีนก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดทุกคนอร่อยมากกอไก่ล้านตัว มาถึงเมนูโปรดของ Bossbaess คือหมูผัดเปรี้ยวหวานทุกคนเปิ้งเข้าไปในปากโอ้โห มีความสุขภาคไปก็อยากกินใจเลยเนี่ยอร่อยทุกอย่างคือประทับใจเวอร์ และราคาดีงามจริงทุกคนนี่รวมทั้งหมดเลยนะ คือผ้าแผงเถาเท่านั้น ใครมีแผนที่จะไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้นะทุกคนก็คือต้องไปกินร้านนี้รับรองปังแน่นอน